มาเล่นอะไรคะ เล่นของเล่นเล่นอะไรลูก
เล่นเครื่องบิน
เล่นเครื่องบินอ่ะทำยังไงบอกป้าหน่อย
ก็ครับ
โอเคอ่ะ ต้องหยอดเหรียญก่อนใช่ไหมอันดับแรก ไปแล้ว โอ้ ว้าว ใหญ่มากเลยนะคะ สูงด้วย น้องแพรวาไม่กลัวเลยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ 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 โอ้น้องแพรวาไม่กลัวเลยนะคะ โอ้ยืดสูงมากเลยค่ะ น่าจะ2 เมตรกว่าได้ น้องแพรวาหันหน้าให้ป้าหน่อย โอ้โห น้องแพรวาขับ เฮลิคอปเตอร์ใหญ่เลยค่ะ หน้าตาน้องแพรวาจริงจังมากเลย จ้าเอ๋ ว้าวแพรวา บ๊ายบาย อุ๊ย เป็นไงคะ หมดแล้
หวัดเขียว
ว หวาดเสียวเหรอคะ ลงได้ไหมเอ่ย โอ้น้องแพรวามาต่อที่หุ่นยนต์ค่ะ
เอาดีนะ
นี่จ้ะ โอ้ ใหญ่ มีกดปุ่มไหมครับ น้องแพรวามึนหัวแน่นอนเลย เครื่องตัวนี้นะคะมันก็จะหมุนไปหมุนมาค่ะ เหมือนเช็คเขย่าเขย่าเลยค่ะ โอ้น้องแพรวาบังคับใหญ่เลยค่ะ หมุนหมุนหมุนใหญ่เลย สงสัยจะเบื่อไหมเนี่ย หมดแล้ว ลงได้ไหมคะ ลงได้ ไปค่ะคุณย่ารอแล้ว